เมื่อเสียงเงียบของจักรวาลเริ่มกระซิบ ดวงดาวเบื้องบนก็เผยสัญญาณสำคัญให้กับผู้ที่พร้อมจะฟัง สำหรับผู้ที่เกิดภายใต้ลัคนาราศีมังกร และเกิดในวันจันทร์ คุณคือหนึ่งในกลุ่มคนที่มีพลังใจเงียบลึก สงบนิ่งแต่หนักแน่น ชะตาชีวิตของคุณไม่ได้เร่าร้อนดังเพลิง แต่กลับแฝงไว้ด้วยพลังแห่งการฝ่าฟันแบบคลื่นใต้น้ำ ในช่วงเวลานี้ ดวงชะตาของคุณกำลังเข้าสู่จุดเปลี่ยนอันน่าติดตาม ทั้งด้านการงาน การเงิน สุขภาพ ความรัก และโชคลาภ ทุกอย่างจะเริ่มเผยเส้นทางที่คุณควรก้าวเดิน หากคุณได้ฟังเสียงของตนเองให้ดีพอ บททำนายนี้ไม่ใช่เพียงคำพยากรณ์ หากแต่เป็นแผนที่ทางใจ เป็นเข็มทิศนำทางสู่ความสำเร็จ ความสงบ และความสุขที่แท้จริง
คนลัคนาราศีมังกรที่เกิดวันจันทร์ เป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่มีความนิ่ง ลึก สุขุม รอบคอบ และเปี่ยมด้วยความอดทนอย่างเหลือล้น พลังจากวันจันทร์ที่เป็นธาตุน้ำ ผสมกับอิทธิพลจากดาวเสาร์ประจำราศีทำให้คุณมีเสน่ห์ในแบบสงบ มีเส้นทางชีวิตที่ต้องก้าวข้ามอุปสรรคหลายชั้น แต่หากผ่านได้แล้ว ผลลัพธ์จะยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ใครคาดคิด บทความนี้คือคำทำนายละเอียดที่จะช่วยให้คุณเห็นภาพชีวิตชัดเจนขึ้น พร้อมแนวทางเสริมดวง สะเดาะเคราะห์ และ mindset การใช้ชีวิตที่เข้ากับพื้นฐานชะตาแท้ของคุณ ดวงด้านการงาน เดือนนี้และระยะเวลา สาม เดือนข้างหน้า การงานของคุณจะอยู่ในช่วงของการยกระดับ แม้จะมีความเหนื่อย ความกดดัน หรือความเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น แต่จะเป็นตัวผลักดันให้คุณเติบโตอย่างมาก โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานด้านบริหาร การเงิน กฎหมาย งานราชการ งานที่เกี่ยวกับการวางระบบ หรือธุรกิจที่ต้องการความเป็นมืออาชีพ สิ่งที่ควรระวัง ผู้ใหญ่บางคนอาจกดดัน หรือให้ภาระที่ไม่สมดุล การถูกจับตามองจากหัวหน้าระดับสูง หรือการเปลี่ยนโครงสร้างองค์กร สิ่งที่ควรทำ ปรับ mindset ว่า ภาระคือการเติบโต แสดงศักยภาพที่แท้จริงอย่างมีชั้นเชิง คุณจะกลายเป็นบุคคลสำคัญในระบบ โชคจากงานฟรีแลนซ์เสริม จะมีโอกาสดีๆ ผ่านเข้ามาแบบไม่คาดคิด หากใช้ความรู้เก่าๆที่มีมาต่อยอด จะสร้างรายได้เพิ่มอย่างมั่นคง ดวงด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวมังกรวันจันทร์ในช่วงนี้ อยู่ในเกณฑ์ทะลุขีดจำกัด คือมีโอกาสจะได้เงินก้อน หรือแหล่งรายได้ใหม่ที่เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะจากการทำงานพิเศษ การเจรจา การลงทุนในสิ่งที่คุณมีความรู้มาก่อนแล้ว รายรับมาจากงานหลัก งานเสริม และโอกาสพิเศษ เช่น ได้โบนัส ได้เงินคืน หรือมีคนอุปถัมภ์ รายจ่าย เน้นไปที่เรื่องบ้านที่อยู่อาศัย การซ่อมแซม หรือช่วยเหลือญาติพี่น้อง อาจมีรายจ่ายไม่คาดฝันจากสุขภาพของคนในครอบครัว ข้อควรระวัง หลีกเลี่ยงการค้ำประกัน การให้ยืมเงิน หรือการเซ็นเอกสารทางการเงินใด ๆ ที่ไม่มีความชัดเจน ดวงด้านสุขภาพ พื้นฐานของชาวมังกรวันจันทร์ เป็นคนที่แข็งแรงจากภายใน แต่เมื่อเครียดสะสมจะส่งผลต่อระบบประสาท ระบบย่อยอาหาร และกระดูก ช่วงนี้ควรระวัง ปัญหาไมเกรน ออฟฟิศซินโดรม ความเครียดที่ไม่แสดงออก อาจกลายเป็นอารมณ์อัดอั้น สุขภาพผู้ใหญ่ในบ้าน มีเกณฑ์ต้องดูแลญาติผู้ใหญ่ในครอบครัว ที่อาจป่วยด้วยโรคเรื้อรัง เช่น เบาหวาน ความดัน หรือไต ข้อแนะนำ ใช้เวลาสัก สิบห้า นาทีต่อวัน เพื่อเจริญสติหรือสมาธิสั้นๆ เพื่อปลดปล่อยความเครียดภายในอย่างเงียบสงบ ดวงด้านความรัก คนโสด คุณยังรักคนยาก แต่หากเปิดใจจะมีคนเข้ามาในช่วงปลายเดือน จากการทำงานหรือผ่านกลุ่มเพื่อนเก่า คนที่เข้ามาอาจเป็นคนอายุมากกว่า มีความจริงจังและจริงใจ แต่ความสัมพันธ์ต้องค่อยๆพัฒนา คนมีคู่ ระยะนี้คุณกับคนรักอาจไม่ค่อยมีเวลาให้กัน หรือมีความรู้สึกเหมือนต่างคนต่างเหนื่อย แต่ถ้าผ่านจุดนี้ได้ ความรักจะมั่นคงขึ้นมาก ขอเพียงอย่าตัดสินอีกฝ่ายด้วยความเครียด หรือมาตรฐานที่สูงเกินไป ข้อควรระวัง ความสัมพันธ์แบบลับๆ หรือคนที่มีพันธะแล้ว ควรหลีกเลี่ยงอย่างสิ้นเชิง เพราะจะทำให้เกิดเรื่องเสียชื่อเสียงในภายหลัง ดวงด้านโชคลาภและการถูกหวยรวยทรัพย์ โชคลาภของชาวมังกรวันจันทร์ ในช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ดี แบบไม่ต้องวิ่งหา โชคจะมาหาคุณจากสิ่งรอบตัว เช่น ได้ของมีค่าจากผู้ใหญ่ ได้รับมรดก ได้เลขจากความฝัน หรือได้เลขจากผู้สูงวัย ทิศโชคลาภ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และทิศตะวันออกเฉียงใต้ ช่วงเวลามีโชค ช่วงวันที่ สิบสอง สิบแปด ยี่สิบสี่ และ สามสิบ ของเดือน ตัวเลขนำโชค สาม หก แปด สามสิบเก้า หกสิบสาม แปดสิบหก สามหกแปด เคล็ดลับ ทำบุญบริจาคผ้าขาวห่อศพ หรือบริจาคให้โรงพยาบาลที่ขาดแคลน จะช่วยเปิดทางโชคลาภและลดเคราะห์กรรมจากเจ้ากรรมนายเวร เคล็ดลับสะเดาะเคราะห์และเสริมดวง หนึ่ง ไหว้พระเสาร์และพระจันทร์ ไหว้พระจันทร์ในคืนวันจันทร์ ขึ้น สิบห้า ค่ำได้ยิ่งดี และไหว้พระเสาร์ในวันเสาร์ตอนค่ำเพื่อขอเปิดดวงให้คลี่คลายจากความหนักความเหนื่อย สอง ถวายหลอดไฟ หลอด แอล อี ดี ถวายหลอดไฟหรือโคมไฟให้วัด หรือโรงเรียนที่ขาดแคลน เพื่อเสริมแสงทางปัญญา และการงานจะพุ่งขึ้น สาม ปล่อยปลาไหลเก้าตัว หรือปลาไม่มีเกล็ดหนึ่งตัว เพื่อแก้เคล็ดดวงติดขัด ปลดปล่อยกรรมในอดีตที่ส่งผลในปัจจุบัน สี่ สวดมนต์บทพาหุงและบทชินบัญชร อย่างน้อยวันละหนึ่งจบก่อนนอน เพื่อเสริมจิตให้เข้มแข็ง และดึงดูดพลังบวก Mindset การใช้ชีวิตให้มีความสุข หนึ่ง ปล่อยให้โลกหมุนแล้วเราอยู่เฉยๆอย่างมีหลัก คุณไม่จำเป็นต้องตอบโต้ทุกเรื่อง ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองกับทุกคน ให้เวลากับตัวเองและครอบครัวคือความมั่งคั่งที่แท้จริง สอง ชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่สำเร็จ แต่คือชีวิตที่สงบ มังกรวันจันทร์มักมีเป้าหมายสูง แต่ความสุขแท้จริงคือความนิ่งในใจ ไม่ใช่การไปถึงปลายทางก่อนคนอื่น สาม วางแผนแบบวิศวกร แต่ใช้ชีวิตแบบนักกวี คุณวางแผนได้ดีเยี่ยม แต่ควรเรียนรู้ที่จะยืดหยุ่น มีศิลปะในการอยู่กับคนรอบข้าง และให้อภัยตัวเองในวันที่ยังไม่สมบูรณ์ สี่ เปลี่ยนความเหนื่อยเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น คนแบบคุณเป็นภูเขาให้คนพิง อย่าคิดว่าคุณอยู่ลำพัง ความหนักของคุณจะกลายเป็นแรงบันดาลใจแก่คนที่คุณรักได้เสมอ คำอธิษฐานเสริมพลัง ข้าพเจ้าขอให้แสงแห่งปัญญาและเมตตาอาบไหลชีวิตของข้าพเจ้า ขอให้ทุกความพยายามของข้าพเจ้าเบ่งบานเป็นผล ขอให้ข้าพเจ้าปลอดภัยจากภัยทั้งหลายทั้งปวง มีสุขภาพแข็งแรง มีใจที่มั่นคง มีสติและปัญญานำทาง และมีโชคลาภที่เหมาะสมตามบุญที่ข้าพเจ้าได้สั่งสมมา เคล็ดลับ หากคุณอ่านถึงตรงนี้ อย่าลืมตั้งใจเก็บเกี่ยวพลังจากคำพยากรณ์นี้ไว้ในใจ แล้วค่อยๆ ปรับใช้ในแต่ละวันอย่างสุขุมและมั่นใจ ขอให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆ ความสำเร็จที่ยั่งยืน และความสงบภายในที่ไม่มีใครพรากไปได้
และทั้งหมดนี้คือบทพยากรณ์แห่งฟ้าลิขิตที่ส่งตรงมาสู่หัวใจของคุณ หญิงสาวที่เกิดภายใต้ลัคนาราศีมังกรในวันจันทร์นั้น หาใช่ผู้หญิงธรรมดาไม่ เธอมีความนิ่งสงบแบบภูเขาหินใหญ่ แต่ในใจกลับเร่าร้อนด้วยความฝันที่ไม่เคยดับ เธออดทนแม้ในวันที่ฟ้าหม่น เธอเดินต่อแม้เส้นทางจะโรยด้วยความเหนื่อยล้า และเพราะแบบนั้นเอง จักรวาลจึงยังไม่เคยทอดทิ้งเธอเลยสักครั้ง อย่าหวั่นไหวเมื่อทุกอย่างดูไม่ชัดเจน ดวงชะตาของเธอเหมือนเส้นด้ายทองคำที่ค่อยๆถูกสานเป็นผืนผ้าชีวิต ด้วยมือของฟ้าและด้วยหัวใจของเธอเอง ทุกการรอคอยไม่ได้เปล่าประโยชน์ ทุกความตั้งใจจะไม่สูญเปล่า ทุกหยาดน้ำตาในคืนที่ไร้แสงดาว จะกลายเป็นแสงประกายในวันที่เธอเปล่งประกายที่สุด จงเชื่อในตัวเองเสมอ แม้บางครั้งโลกจะทำให้เธอสงสัย เพราะแท้จริงแล้ว เธอคือผู้หญิงที่เกิดมาเพื่อสร้างทางเดินของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องเดินตามใคร ไม่จำเป็นต้องวิ่งแข่งกับใคร แค่ก้าวไปในจังหวะของตัวเองอย่างสง่างาม และไม่ลืมเงยหน้ามองท้องฟ้าระหว่างทาง ขอให้แสงแห่งดวงจันทร์ผู้เป็นสัญลักษณ์ของวันเกิดเธอชโลมจิตใจให้สงบนิ่งเสมอ ขอให้ทุกการงานมีความสำเร็จ ทุกการเงินมีความอุดม ทุกความรักมีความเข้าใจ ทุกความเจ็บป่วยได้เยียวยา และทุกความฝันมีโอกาสได้กลายเป็นความจริง ขอให้เธอได้พบกับความสุขที่เธอคู่ควร และเมื่อวันใดที่หัวใจอ่อนล้า อย่าลืมว่ายังมีฟ้า ยังมีเธอ และยังมีพรุ่งนี้ให้เริ่มใหม่เสมอ หากบทพยากรณ์นี้ตรงใจเธอ หรือช่วยเติมพลังให้กับหัวใจที่กำลังรอปาฏิหาริย์อย่าลืมแบ่งปันให้คนที่เธอรัก และติดตามบทพยากรณ์ฉบับถัดไป เพื่อให้จักรวาลยังคงกระซิบถึงเธออย่างนุ่มนวลต่อไปนะคะ ด้วยความห่วงใยจากหัวใจผู้เล่าผ่านแสงดาว ขอขอบพระคุณที่ฟังคลิปเราจนจบนะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องกวางน้อยราศีเสริมดวงของเราด้วยนะคะ หากหมดคำทำนายนี้โดนใจของคุณ จะลืมกด Super Thanks ให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ